ข้าวจี่ชุบไข่ทำกินก็อร่อยทำขายก็ขายดีไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เบลจะนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะคะ ใช้ข้าวครึ่งกิโลเอาไปล้างก่อนนะ ตามด้วยน้ำเปล่าครึ่งถ้วยค่ะ ถ้วยใบเดียวกันกับที่เราตวงข้าวนะ แล้วก็กะทิ 100 ml เกลือนิดหน่อยข้าวเราจะได้มีรสชาตินะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปหุงเลยค่ะ หุงเสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้นรูปกันเลยนะ ระบายความร้อนออกนิดนึง ได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะ ไข่เป็ดเนี่ยจะได้สีที่สวยกว่า แต่รสชาติจะแข็งๆ ไข่ไก่เนี่ยได้สีที่จืดกว่า แต่รสชาติจะนุ่มละมุนกว่าค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลาผงชูรสเล็กน้อยแล้วก็ต้นหอมนะคะ วันนี้เบลจะจี่ในกระทะสี่หลุมใบนี้ค่ะ จะได้รูปทรงสวยๆเนาะ แล้วกระทะใบนี้คือไม่ต้องทาน้ำมันเลยนะคะ เอาลงไปจี่ได้เลย จี่ให้เกรียมทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เวลาจุ่มไข่เนี่ยข้าวจี่ของเราจะไม่แตกนะ ถ้าเราไม่จี่ให้เขาแบบเกรียมๆแบบเนี้ย พอไปจุ่มไข่ปุ๊บเขาจะแตกค่ะ เพื่อนๆสามารถจุ่มได้หลายๆ รอบตามความต้องการเลยนะ ของเบลเนี่ยจุ่มไป 3 รอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวจี่ชุบไข่อร่อยหอมนุ่มมากๆ